มาดูการ วันนี้มาปูผ้ามารุจิครับ ดูผ้าปูเพื่อกันหญ้าครับ ช่วงนี้มันหน้าร้อนนะครับ ดู ผมกำลังจะมาปูผ้าเพื่อกันหญ้าครับ เพราะว่าปลูกไปแล้วหญ้าจะขึ้นข้างๆ มันจะไม่สวยครับ แล้วก็มันจะมาแย่งกินอาหาร มาแย่งกินปุ๋ยครับ นี่คือเครื่องปูผ้านะครับ นี่ผมกำลังปูอยู่ มันเป็นเครื่องเฉพาะสำหรับปูผ้าโดยเฉพาะเลยครับ เราจะใช้ปูสำหรับช่วงกันวัชพืชครับ เพราะว่าถ้าไม่ปูพวกหญ้าพวกอะไรก็จะขึ้นเยอะครับ นี่คือขั้นตอนวิธีการปูครับ มันจะค่อยๆปูไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ มันจะเป็นเครื่องสำหรับใช้สำหรับปลูกผักอย่างเดียวครับ เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่ปลูกไว้ ขี้เกียจมาถอนหญ้าครับ ก็คือว่าเราปลูกไว้เราก็คือเสร็จเลย เพราะว่าน้ำก็ไม่ต้องให้ครับที่นี่ เพราะว่าเวลานั้นฝนมันจะตกลงมาตามฤดูกาลเองครับ นี่แหละครับคือเครื่องปลูกที่ผมทำอยู่ นี่ก็คือจานสำหรับกรวดดินถม อันนี้ก็คือสำหรับกลิ้งเหยียบผ้าไว้เพื่อไม่ให้มันไปซ้ายไปขวาครับ เวลานั้นจานนี้ก็จะหมุนแล้วก็จะดินกลบผ้ายางไว้ครับ นี่ปุ๊ มันจะหมุนได้ครับ ตัวนี้แล้วมันก็จะปรับซ้ายขวาให้กินเยอะกินน้อยได้ครับ จานตัวนี้มันสามารถปรับได้ นี่ก็คือเครื่องปูที่ผมกำลังปูอยู่วันนี้ครับ ต่อมาก็คือว่ามันจะเป็นโรตารี่เล็กครับ นี่มันจะหมุน แล้วมันก็จะมีช่องกั้นสำหรับทำร่องครับ มันก็จะเป็นร่องอย่างนี้ นี่ เหล็กตัวหนาๆตัวนี้มันจะกั้นไว้ไม่ให้มันปั่นแล้วมันก็จะเข้าไปเป็นแปลงพอดีครับ ตามที่เรากำหนด มันสามารถขยับเข้าออกได้ อันนี้ก็คือว่าตัวทำให้โรตารี่หมุนครับ ตัวนี้ก็คือว่าตัวทำให้ล้อหมุนครับ ถ้าเราลงมันก็จะหมุนครับ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นเบรกซ้ายขวาก็เหมือนรถธรรมดานี่แหละครับ เวลาควบคุม แปลงนี้ปลูกประมาณ 100 กว่าถาดครับ เยอะอยู่ ปลูกผักกาด เตรียมไว้ปลูกผักกาดเหมือนเดิมครับ นี่แหละครับ คือแปลงที่ปลูกผักกาดครับ